ทุกคนครับ ตั้งแต่ที่ผมทำคอนเทนต์เกมนี้เนี่ยมาเป็นเวลา หนึ่ง ปีใช่ไหมผมนะครับได้รับคำถามซ้ำๆมาว่าทำไมตัวละครถึงไม่ได้สกิลตามที่เราต้องการเลย อุตส่าห์ใช้อาวุธแบบอยากได้ swordplay ใช่ไหมก็เลยใช้ดาบมาตลอดเลย แต่พอเลเวลเจ็ดครบปั๊บสกิลขั้นสองทำไมมันไม่มี swordplay วะหายไปไหน หรือไม่ว่าจะเป็นใน patch talk นะครับมีคนเคยบอกผมว่าให้ทีมงานแก้เรื่องนี้ด้วยมันเป็นบั๊กใช่ไหมเนี่ยทางผมนะครับจะบอกว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่บั๊กนะครับรวมถึงเรื่องที่ว่าการใช้อาวุธแบบเฉพาะเนี่ยจะได้สกิลนั้นซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับสกิลขั้นที่สองนะครับตัวเกมจะกำหนดมาให้แล้วอีกครั้งหนึ่งนะสกิลขั้นที่สองตัวเกมจะกำหนดมาให้แล้วตั้งแต่ที่เพื่อนๆเนี่ยทำการกดสุ่มตัวละครในขณะที่เพื่อนๆนะครับเข้าสู่ฉาก intro เนี่ยในตอนแรกเลยนะเพื่อนๆก็จะมีสกิลที่สองติดตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปตีซอมบี้ด้วยไม่ต้องไปเก็บของอีกต่างหากตัวเกมมันสุ่มให้แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยความเชื่อที่ว่าเอาอาวุธนี้ไปตีเก็บเลเวลเราถึงจะได้สกิลนั้นใช่ไหมอันนี้ไม่จริงนะครับหลักฐาน support คือเพื่อนๆต้องเข้าไปดูในโปรแกรม ซี อี หรือว่า Community Editor แล้วจะเห็นเลยนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยเขามีสกิลที่สองติดตัวอยู่แล้วนะครับในหัวข้อ Debug นะเริ่มเกมมาก็ได้เลยนะครับเกมมันสุ่มมาให้แล้วนะอ่ะทีนี้อาจจะมีบางคนนะครับแย้งผมว่าเฮ้ยผมก็ปลดล็อกได้นะได้ตลอดเลยบางทีก็ได้สี่สายเลยด้วยอันนี้ไม่เถียงนะแต่จะมาบอกนะครับว่าเหตุผลจริงๆอ่ะมันคืออะไรการสุ่มได้สกิลนะครับจะขึ้นอยู่กับ trait ตัวละครด้วยนิสัยอ่ะนะครับถ้าเราสร้างตัวละครตอนแรกแล้วได้นิสัยที่ส่งผลต่อสกิลขั้นที่สองตัวเกมก็จะมีการปรับให้มันสมดุลกันให้มันสัมพันธ์กันนะครับอย่างใน Reddit เนี่ยก็มีคนพิมพ์ไว้แล้วว่า Swordplay จะมีนิสัยที่ทำให้ได้สกิลนี้ก็คือ Blade Collector Butcher Active Duty Military และก็อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับสรุปคือไม่จำเป็นต้องเอาอาวุธชิ้นนั้นๆออกไปเก็บเลเวลสกิลอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้นะครับตัวเกมมันสุ่มมาให้แล้วเราทำอะไรไม่ได้อีกทางนึงนะครับเพื่อนๆสามารถใช้หนังสือรีสกิลก็ได้อันนี้ตัวเกมอยู่แล้วนะครับโอเคหวังว่าปริศนาธรรมในส่วนนี้เนี่ยจะตอบได้อย่างกระจ่างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะหลายคนน่าจะสงสัยประเด็นนี้มากๆเลยใช่ไหมวันนี้น่าจะกระจ่างแล้วนะครับ